พี่ยาคะ จาก อี พี ที่แล้วจะพาไปดูทรัพย์สรรพากร เราไปกันเลยไหมคะ
ไม่ต้องค่ะ พี่มีวิธีที่ง่ายกว่านั้น เดี๋ยวพี่พาไปนะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่ยาจะพาไปดูทรัพย์ของกรมสรรพากรกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ตรงนี้นะคะอ่าเราก็ไปดูนะคะทรัพย์ตรงนี้นะคะ เป็นโฉนดที่ดินนะคะ พื้นที่ สิบสาม ไร่นะ เป็นของห้างหุ้นส่วนเดิมนะคะ ผู้ถือกรรมสิทธิ์นะ ทรัพย์เขาได้ประกาศขายไปแล้วเมื่อวันที่ สิบสอง มีนา เพราะนั้นเนี่ยทรัพย์จะถูกขายครั้งทีก็คือวันที่ สอง เมษายน สองห้าหกเจ็ด ขายครั้งที่สอง แปลว่าครั้งที่หนึ่งเนี่ยไม่มีคนสนใจนะคะ ซึ่งราคาประเมินอยู่ที่หนึ่งล้านกับสี่หมื่นนะคะ อันนี้ก็น่าสนใจ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ยาเป็นเอกสารตรวจสอบแล้วก็เช็คทีสถานที่จริงนะคะ แค่นี้เราก็สามารถได้ทรัพย์ที่ถูกต้องนะคะ ถ้าเราสนใจทรัพย์นี้เราสามารถไปลงทะเบียนที่สรรพากรพื้นที่ ยี่สิบห้า สามารถลงทะเบียนได้เลยนะ ถ้าลงทะเบียนแล้วเนี่ยเราจะต้องเอาเงินหลักทรัพย์ไปวาง ล้านสี่หมื่นจะต้องไปวาง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีคู่แข่งเตรียมตัวเงินนะคะ สิบห้า วันนะนำเงินเนี่ยไปให้กับสรรพากร สรรพากรก็จะส่งไปที่ภาคนะคะ เพื่อที่เราจะไปที่กรมที่ดินนะให้ทรัพย์เนี่ยเป็นชื่อเรา เห็นไหมคะ การดูทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นกรมบังคับคดีหรือกรมสรรพากรไม่ยากเลยนะคะ เปิดอินเทอร์เน็ตง่ายแค่ปลายนิ้ว เพราะฉะนั้นไม่อยากให้น้องๆเนี่ยประมาทในชีวิตนะคะ รู้จักวางแผนภาษีวางแผนบัญชีนะคะ ก็จะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น ไม่ว่าเราจะเป็นโจทก์หรือจำเลยนะคะ ครั้งหน้าพี่ยาจะพาไปทำอะไรที่ไหนต่อไปเนี่ย ฝากติดตามได้ที่เพจมายาบัญชีนะคะ